ไม่ผิดใช่ไหม
เส้นพิษโควิด ประกายฟ้า ภูด้วง ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ดิ่งที่จอดรถห้างดังเสียชีวิต ประกายฟ้า ภูด้วง ยูทูบเบอร์เจ้าของช่องประกายฟ้าชาแนลเสียชีวิต หลังดิ่งจากอาคารจอดรถห้างดัง ย่านสะพานใหม่ วันนี้วันที่ 26 เดือนมิถุนายนเมื่อเวลา 17 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.บางเขน รับแจ้งเหตุยิงพลัดตกจากที่สูง บริเวณอาคารจอดรถ ด้านหลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ย่านสะพานใหม่ ถนนพหลโยธิน แขวงอนุสาวรีย์ เขตบางเขน กรุงเทพ ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณป้อมรับบัตรทางลงอาคารจอดรถ พบร่าง นางสาวประกายฟ้า ภูด้วง หรือ ฟ้า อายุ 30 ปี นักดนตรีอิสระและยูทูบเบอร์ช่องประกายฟ้าชาแนลในสภาพสวมเสื้อยืดสีขาว นุ่งกางเกงสีเทาลายตาราง ใส่หน้ากากอนามัย นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตในจุดดังกล่าว จากการตรวจสอบพบรถยนต์ยี่ห้อฮอนด้า รุ่นซิตี้ สีน้ำตาล ของผู้ตายจอดอยู่บน ชั้น 3D ติดกับกำแพง ในอาคารที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่พบรถดังกล่าวขับเข้ามาภายในห้างตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาและขับวนเข้าออกสองรอบ ก่อนที่จะขับไปจอดนิ่งสนิท กระทั่งผู้ตายตัดสินใจกระโดดลงมาจากด้านหลังรถลงมาเสียชีวิต จากการสอบสวน ญาติผู้เสียชีวิตซึ่งอยู่ในอาการเศร้าโศก ระบุว่า ผู้ตายเป็นนักดนตรีอิสระและยูทูบเบอร์ ก่อนหน้านี้ได้เกิดความเครียดเนื่องจากไม่มีงาน และขาดรายได้เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด-19 โดยพยายามฆ่าตัวตายมาแล้วหนึ่งครั้ง แต่สามารถห้ามไว้ได้ทัน แต่ก็เกิดเหตุสลดขึ้นในครั้งนี้ เบื้องต้น ตำรวจมอบหมายให้มูลนิธิปอเต็กตึงนำร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลภูมิพล พร้อมประสานญาติให้นำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป
ในวันนี้ขอเพียงว่า ให้เธอพูดลากันสักคำ